น้อมรำลึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วตั้งใจสวดภาวนา ยอดพระคาถาพระกัณฑ์ไตรปิฎก
อิติปิโสภควาอะระหังวัจโสภควา อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวัจโสภควา อิติปิโสภควาวิชาจรณสัมปันโนวัจโสภควา อิติปิโสภควาสุขโตวัจโสภควา อิติปิโสภควาโลกวิทูวัจโสภควา อะระหังตังสรณังคัจฉามิ อะระหังตังสิรสานามามิ สัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิ สัมมาสัมพุทธังสิรสานามามิ วิชาจรณสัมปันนังสรณังคัจฉามิ วิชาจรณสัมปันนังสิรสานามามิ สุขตังสรณังคัจฉามิ สุรตังสิรสานามามิ โลกวิทังสรณังคัจฉามิ โลกวิทังสิรสานามามิ อิติปิโสภควาอนุตตโรวัจโสภควา อิติปิโสภควาปุริสธรรมสารถิวัจโสภควา อิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานังวัจโสภควา อิติปิโสภควาพุทโธวัจโสภควา อนุตตรังสรณังคัจฉามิ อนุตตรังสิรสานามามิปุริสธรรมสารถิสรณังคัจฉามิปุริสธรรมสารถิสิรสานามามิ สัทธาเทวมนุสสานังสรณังคัจฉามิ สัทธาเทวมนุสสานังสิรสานามามิ พุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสิรสานามามิ อิติปิโสภควารูปขันโทอนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาเวทนาขันโทอนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาสัญญาขันโทอนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาสังขารคันโทอนิจจลักขณปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาวิญญาณขันโทอนิจจลักขณปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาปัทวีจักวารจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาเตโชจักวารจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวายโยจักวาระจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอาโปจักวารจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากาสจักวารจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควายามาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาตุสิตาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควานิมานรติธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควากามาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควารูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปฐมฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาทุติยฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาตติยฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาจตุทฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญจมฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญจมฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากาสานัญจายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ อรูปาวจระธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวิญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ อรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจระธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโสตาปฏิมัคคะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาสกิทาคาปฏิมัคคะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาคาปฏิมัคคะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัตตปฏิมัคคะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโสตาอรหัตตปฏิภละธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาสกิทาคาอรหัตตปฏิภละธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาคาอรหัตตปฏิภละธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน กุศลธรรมาอิติปิโสภควา อาอายาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ชมพูทิปัญจะอิสโรกุศลธรรมานะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะปัญจพุทธานะมามิหัง อาปามะจุปฏิมสังอังคุ สังวิทาปุกะยะปะ อุปสะชะสุเหปาสายะโซโซ สะสะ อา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 นิเตชะสุเนมา ปูจนาวิเวอสังวิสุโลปุสะภุภะ อิสวาสุสุสวาอิ กุศลธรรมาจิตติวิอัตถิ อิติปิโสภควาอรหังอาอายาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิสาโพธิปัญจอิสโรธรรมา กุศลธรรมานันทวิวังโกอิติสัมมาสัมพุทโธ สุขลาโนยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ จาตุมหาราชิกาอิสโรกุศลธรรมาอิติวิชาจรณสัมปันโน อุอุยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาวติงสาอิสโรกุศลธรรมานันทปัญจสุขโตโลกวิทู มหาเอโอยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ยามาอิสโรกุศลธรรมาพรหมสัทธปัญจสัตตะสัตตาปารมีอนุตตโร ยามะกะขะยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุสิตาอิสโรกุศลธรรมาปุยะปะกะปุริสธรรมสารถิยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ นิมมานรติอิสโรกุศลธรรมาเหตุโปวสัทธาเทวมนุสสานังตถายาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ปารณิมิตาอิสโรกุศลธรรมาสังขารคันโททุกขังอนิจจังอนัตตารูปคันโท พุทธปะภะยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ พรหมอิสโร กุศลธรรมานัจจิปัจจยาวินาปัญจ ภะคะวตายาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ พุทธิลาโกกลาการกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายา นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะวิติวิติวิติมิติมิติจิตติจิตติวัตติวัตติมะยสุสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายา อินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวัง จักวัตติสาวังมหาจักวัตติสาวัง เทวสาวังมหาเทวสาวัง อิสิสาวังมหาอิสิสาวัง มุนิสาวังมหามุนิสาวัง สัพปุริสาวังมหาสัพปุริสาวัง พุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวัง อรหัตตสาวังสัพพสิทธิวิชาธารณังสาวังสัพพโลกาอริยนังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สาวังคุณังวัชพลังเตชังวิริยังสิทธิกัมมัง นิพพานังโมกขังคุยหกังทานังสีลัง ปัญญานิขังปุญญังภาคยังตัปปังสุขังสิริรูปัง จตุวิสติเสนังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ หุลูหุลูหุลูสวาหายา นะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธ เวทนาขันโธสัญญาขันโธ สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ นะโมอิติปิโสภควา นะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ นะโมสวากขาโตภควตาธัมโม นะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ นะโมสวากขาโตภควตาธัมโม นะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ นะโมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ นะโมสังฆัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ นะโมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ วาหะปริตัง นะโมพุทธายะมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตา ยาวตัสสะหายโย นะโมอุอะมะทุกขังอนิจจังอนัตตา อุอะมะอาวันทานะโมพุทธายะนะอะกะติ นิสรณะ อาระปะคุทังมะอะอุ ทุกขังอนิจจังอนัตตา